สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพิสูจน์ความหลอนความน่ากลัวของร้านกาแฟที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ ที่ร้านกาแฟคศ1971 เมืองปากซองค่ะ ก็จะมีเมนูกาแฟต่างๆ เมนูชา เมนูชาเขียว ชานม แล้วก็มีเมนูผลไม้ต่างๆนะคะสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟ อยากลองชิมกาแฟสดของเมืองปากซองเองก็ไม่ควรพลาดค่ะ ที่นี่ก็ยังคั่วเมล็ดกาแฟเองด้วยนะคะ ฝนอาจจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับกาแฟได้ไม่ครบถ้วนและก็ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วไม่ใช่คอกาแฟค่ะ เป็นสายถ่ายรูปสายน้ำหวานนะคะ
If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot.
ไปพิสูจน์ความน่ากลัวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ แนว art art บอกได้เลยค่ะว่าที่นี่เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะเป็น ตึกเก่านะคะที่มีร่องรอยของการสู้รบตั้งแต่สมัยสงครามนะคะ ก็จะสังเกตว่าตรงผนังก็ยังมีรอยกระสุนปืนนะคะ ยังหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ
Open you up like a Pokeball. Open up. Tear you out for a Pokeball. Let your emotion waterfall on me. Open
เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะขึ้นไปดูที่ชั้น 2 ค่ะ ซึ่งอาคารแห่งนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปค่ะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีพวก ตะไคร่น้ำนะคะ พวกหญ้าต้นไม้ขึ้นตามอาคาร ซึ่งมันเก๋มากทุกคนมันอาร์ตมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
Need to deep breathe, heartache, complications. Open up. You OPN, hit you on BBM. We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot, get ya. The door's OPN. Take the high
ห้องน้ำชายค่ะทุกคน
You OPN, hit you on BBM. We should be closer than friends. If you OPN,
โห อาร์ตมาก
high road and hop in. Open up, open up.
และมุมนี้นะคะเป็นมุมที่ฝนชอบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าตรงผนังกำแพงข้างบนนะคะเราก็จะเห็นรอยกระสุนเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปและออกมาสวยมากเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาลองชิมกาแฟ หรือว่าอยากมาลองถ่ายรูปเก๋ๆอาร์ตๆนะคะ ดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง มีร่องรอยประวัติศาสตร์เนี่ยก็มาได้เลยค่ะ มาถึงใจกลางเมืองปากซองนะคะ ตรงแยกก่อนถึงโรงพยาบาลของเมืองปากซองก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับเมืองปากซอง เอามาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ